ยายกี่บาท โดยประเสริฐศักดิ์ ปัดมะริด ได้รับรางวัลซีไรต์ประจำปี 2567 หลังจากเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา คณะกรรมการคัดเลือกรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ปี 2567 ได้คัดเลือก 8 นวนิยายที่เข้าชิงรางวัลซีไรต์ประจำปี 2567 ประกอบไปด้วยเรื่อง กี่บาท โดยประเสริฐศักดิ์ ปัดมะริด เรื่องคุณเคนและข้าพเจ้า Mr. Ken and Me โดยลาดิด เรื่องแชมเปญซูเปอร์โนวาและการฆ่าตัวตายครั้งสุดท้ายของชาลี โดยพิชารัตนานคร เรื่องแมลงสาบในเมืองสลด โดยอ้อมแก้วกัลยาณพงศ์เรื่องแมลงอายุสั้นที่เราไม่รู้จัก โดยกล้าสมุทวานิชเรื่องล้านนาฮาเร็ม โดยสาครพูนสุข เรื่องห้องเรนู โดยวิภาคสีทอง และเรื่องอันกามการุณ นอนฟาไนเต้ โดยลาดิด โดยในวันที่ 18 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา คณะกรรมการคัดเลือกรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ปี 2567 ได้มีมติตัดสินให้ผลงานเรื่องกี่บาท โดยประเสริฐศักดิ์ ปัดมะริด จากสำนักพิมพ์คมบาง ได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยม หรือซีไรต์ประจำปี 2567 กี่บาท เป็นนวนิยายที่เล่าถึงเรื่องราวของช่างทอผ้า แม่ยิง ล้านนาสามรุ่น ที่มีวิถีชีวิตผูกพันอยู่กับการทอผ้าซิ่นตีน โดยลวดลายบนผืนผ้า เปรียบเสมือนเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวชีวิต และประสบการณ์ที่เลวร้ายของตัวละคร และผ้าซิ่นเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของการส่งต่อพลังของผู้หญิงไปสู่คนในครอบครัว ทั้งนี้นวนิยายกี่บาทยังได้ชูประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการต่อรองทางเพศสภาพ บาดแผลทางจิตใจ การกดขี่สตรีภายในครอบครัว ประเพณีวัฒนธรรม รวมถึงวิธีการเล่าเรื่องที่เป็นไปอย่างเรียบง่าย และการดำเนินเนื้อเรื่องไปอย่างมีชั้นเชิง จึงทำให้นวนิยายเรื่องนี้เข้าถึงอารมณ์และความรู้สึกของผู้อ่านได้อย่างไม่ยากเท่าไหร่นัก